ครับตอนนี้อยู่ที่คูค่ายพม่านะฮะ เป็น <coughs> อ่าแหล่ง แหล่งสถานที่อ่าโบราณนะครับ พม่ามาตั้งค่ายที่นี่นะฮะ ที่อันนี้จังหวัดสิงห์บุรี พม่ามาขุดคู ตั้ง ตั้งฐานตั้งฐานทัพที่นี่ สมัยไหนอะสมัยกรุงศรีอยุธยาเหรอหรือสมัยไหน ก็ยังเป็นคูอยู่นะครับคูก็เป็นคูใหญ่นะแล้วก็เป็นป่ามะเกลือ มะเกลือล้วนๆพี่น้องมะเกลือล้วนๆนี่ต้นมะเกลือล้วนๆนี่ คูไม่ใช่คูเล็กนะครับคูใหญ่นะฮะ แล้วก็มีอนุสรณ์สถานของ เสด็จพ่อ อ่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นะฮะ เอ่อนี่เป็นร่องรอยอ่าร่องรอยอารยธรรมร่องรอย อ่าเขาเรียกร่องรอยอ่า <coughs> ประวัติศาสตร์นะฮะการรักษาชาตินะครับ กว่าจะเป็นชาติไทยได้กว่าจะมีแผ่นดินไทยให้ลูกหลานได้อาศัยอยู่ มาเท่าทุกวันนี้ก็ต้อง แลกมาด้วยเลือดเนื้อนะฮะแลกมาด้วยเลือดเนื้อ <coughs> แลกมาด้วยเลือดเนื้อบรรพบุรุษนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นป่ามะเกลือ มีแต่ต้นมะเกลือล้วนๆเลยครับ ทั้งคูเลยนะฮะ <coughs> แล้วก็แน่นอนแล้วฮะ ศาลสมเด็จพระเจ้าจาก ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็มีไก่นะฮะท่านชอบไก่
ให้มีโชคมีลาภรวยๆ
ครับสาธุครับ อ่าผมก็มา อ่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษนะฮะ กรวดน้ำให้บรรพบุรุษ ผมมาจากสมุทรปราการครับ ครับ โอเคนะฮะทีนี้ก็กลับแล้วนะฮะ เชิญเลยครับเชิญเลย
ผมได้เยอะ มีโชคมีลาภ ผมก็ทาน
มันยาวไหมครับ ลึกไหมไอ้คูนี่
ยาวครับ
เดินไปไกลเหรอ
ครับก็สุดจะนู่น
เหรอ
สมัยก่อน พม่าเขาพูดอยู่นี่ไงก่อนที่จะไปไปตีศรีอยุธยา
โอเคครับผมขอบคุณครับ สมัยศรีอยุธยาเนาะ
ครับก็เท่าตีนู่นไง
อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับประวัติ
นี่แหละนี่แหละ ที่ผ่านจีนเนี่ย ต้อง
ตำบลบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ
ตรงหน้าด่านก่อน
อันนี้ อยู่ในการครอบครองของกรมศิลปากรนะครับ
นี่นี่ เป็นยี่สิบบาท
พม่าเขาเก่งจริงๆนะครับแต่ก่อนเขาตีแตกหมดนะ ฮะ
ซื้อน้ำสักยี่สิบบาท
ผ่านมาก็นำหน้าก็ได้
ครับเออเออให้แกหน่อยแกดูแลที่นี่เอาสี่สิบก็ได้
เจ็ดขวบ สวัสดีครับขอโชคดีนะครับ
ไป โอเคจอย เดี๋ยวจะถ่ายให้มายืนตรงนั้น <coughs> อ่ะถ่ายให้พี่หน่อย อืม กดรูปนี้เลยนะเร็วๆกดตรงกล้องเลยนะไปเร็วๆ โอเคครับไปแล้วครับผม